สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนครัวกันนะคะ วันนี้ จัดสวนหน้าบ้านใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็นำผักที่ปลูกใส่กระสอบไว้นะคะ มาเรียงที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราก็ตัดต้นไม้ออกไปนะคะ เราก็เลยนำ ต้นไม้ที่ปลูกใส่กระสอบไว้มาเรียงไว้แบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นมะเขือพวงที่ปลูกใส่กระสอบปุ๋ยไว้นะคะทุกคน นะคะ ผักสวนครัวเราก็ทำการ มาเรียงไว้ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะได้ เก็บง่ายแล้วก็สะดวกในการดูแลนะคะ ค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัว ก็อยากทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดู วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาก็มีอาการ ไม่ค่อยสบาย มึนๆหัวนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็แต่ก็อยากทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ค่ะก็เป็น มะเขือเปราะนะคะที่ปลูกใส่กระสอบไว้ ค่ะเราก็จะนำมาเรียงไว้แบบนี้นะคะ ผักหน้าฝนนะคะจะมี ใบที่เป็นสีออกเหลืองๆนะคะเพื่อนๆเพราะ ฝนตกหนักมาสามวันแล้วนะคะ ค่ะ โหวันนี้จะทำการฉีดน้ำหมักให้เขาหน่อยนะคะเพราะว่า ไม่ได้ฉีดมาหลายวันแล้วนะคะ แตงกวานี่ก็ออกลูกให้เราได้เก็บกินแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะนำน้ำหมัก มังคุดนะคะ มาทำการฉีดพ่น ค่ะ น้ำหมักมังคุดก็ ทำไม่ยากนะคะ เราก็เอา มังคุด มาหมักกับน้ำเปล่านี่แหละค่ะ แล้วก็นำมาฉีดพ่นนะคะ กันเชื้อราป้องกันเชื้อรานะคะ ตรงนี้ก็จะมีผักหลายๆอย่างนะคะ ที่นำมาปลูกไว้ มีแตงกวา มีพริก มะเขือ มะเขือพวง นี่ค่ะ ฟักทองก็ขึ้นเองนะคะ เราก็จะไม่ตัดทิ้ง นี่ค่ะ ไม่ออกลูกหรอกค่ะ แต่ว่าจะเก็บไว้กินยอดกิน นะคะ ยอดของเขานำมาทำกับข้าวได้นะคะ ก็เลยเอาไว้แบบนี้นะคะ ผักสวนครัวปลูกไม่ยากนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนท่านไหน อยากปลูกนะคะ ซื้อซองมาแค่ซองละสิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทนะคะ ก็นำมาปลูกได้ นี่ค่ะ ว่านหางจระเข้ เราก็ซื้อดินถุงนะคะ มาผสมกับขี้วัวนะคะ แล้วเราก็หมักทิ้งไว้ ทิ้งไว้สักสิบห้าวันนะคะ แล้วเราค่อยนำมาปลูก ผักนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ผัก ที่เขียว แล้วก็ให้เราได้รับประทานได้ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน ค่ะ เพื่อนๆทางไหนนะคะ มีบริเวณ ที่อยู่ข้างบ้านหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะคะ เราก็ นำมาปลูก ไว้กินไว้รับประทานแบบปลอดสารพิษนะคะ พาเพื่อนๆมาชมน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำไว้ยังไม่นานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีสีแดงแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าทำหน้าฝนจะเป็นช้านะคะ เพราะว่า แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเรามีหัวเชื้อใส่ ก็จะมีสีแดง แบบนี้นะคะ ก็จะประมาณเดือนหนึ่งก็จะใช้ได้นะคะสำหรับ น้ำจุลินทรีย์ที่ทำเนี่ยค่ะ ทำไว้นะคะ จะได้ใช้ ก็เป็น มะละกอที่ปลูกใส่รองไว้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆพริกหน้านี้จะเป็นแบบนี้นะคะ ใบเขาจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็จะนำ น้ำหมักมังคุดนะคะ มาทดลองฉีดพ่นดูนะคะ นะคะ จะได้ ฉีดหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะอากาศก็ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ ค่ะ แต่ลูกของเขาก็ยังดกอยู่นะคะ อันนี้เขาก็สั่งให้เก็บหนึ่งกิโลนะคะ ค่ะก็จะเก็บให้เขานะคะ วันนี้ตอนเย็นๆค่ะ เพราะว่าเช้าเขาจะมาเอาแต่เช้านะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่หลังบ้านก็จะดกมากเลยนะคะพริกหอม นะคะ ค่ะเพื่อนๆกล้วยไข่ของเรานะคะก็ ออก หลายหวีแล้วนะคะ ก็จะตัด ปีของเขาออกนะคะ เพื่อที่ลูกเขาจะได้สมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะแปดหวีนะคะ สำหรับกล้วยไข่เครือนี้นะคะ กล้วยไข่นี่ก็ปลูกตอนที่ เริ่มทำคลิปใหม่ๆนะคะ ก็ปลูกกล้วยไข่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ มะเขือพวงกับมะเขือเปราะนะคะ เขามาสั่งให้เก็บอย่างละหนึ่งกิโลสำหรับวันนี้นะคะ นะคะเหลือกินเราก็นำไปขายให้กับเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะผักสวนครัวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ